ถูกกระทำเวลามึงทำคนอื่นมึงไม่คิด และการที่กูร้องเรียนในครั้งนี้มาประกาศตรงนี้เลยว่าไม่เกี่ยวกับลุงพลป้าแตนเด็ดขาดกูกับลุงพลป้าแตนตัดขาดตั้งแต่ฟางเส้นสุดท้ายแล้ว อย่าเอากูไปโยง ชัดเจนนะครับผมประกาศให้ทุกคนเห็นการร้องเรียนครั้งนี้เราร้องเรียนโดยสุจริตไม่ได้ร้องเรียนเพื่อแก้แค้นกับใคร กลางนี่นะ กลางใช่ไหม บ้านจะไม่มีซุกหัวนอน แล้วบ้านหลังใหม่ของมึงกูจะร้องเรียนจับตาดูมึงทุกวิธีทาง กูจะจับตาดูแล้วถ้าบ้านหลังใหม่มึงรอดูถ้ากูเจาะบ่อบาดาลแล้วไม่ขอญาตเจอกูอีก ไม่ต้องอยู่กันให้เย็นสุขหรอกมึง ถูกต้องไหมครับ ผมพูดถูกไหมนะครับท่าน เพราะฉะนั้น กูจะเล่นกับมึงทุกช็อตในเมื่อมึงประกาศศึกจะเล่นกับกู วันนี้ผมไม่ได้ประกาศศึกกับมันแต่มันประกาศศึกจะสู้กับผม ประกาศหน้าไลฟ์สดผมถามทุกท่านว่าครั้งนี้ มันไม่เป็นการว่าจะมาสู้รบหรือว่าอะไรมันอยู่ที่ว่าใครผิดหรือใครถูกเวลาบ้านกูถูกตรวจสอบสรรพากรเข้าทุกอย่างเข้ากูไม่เคยออกมาเรียกร้องเลยว่ากูถูกกระทำสรรพากร 6-7 คันตำรวจ2 คันเข้าบ้านกูกูไม่เคยเรียกร้องปิดซอยบ้านกูเหมือนกูไปค้ายาเหมือนกูไปฆ่ากระตายเหมือนมึงที่มึงโดนทุกวันนี้แหละกูยังไม่เคยออกมาเรียกร้องเลยว่ากูโดนอะไร แต่วันนี้มึงโดนแล้วมึงกลาง มึงต้องแก้ไขคนดีชอบแก้ไขคนจังไรมันชอบแก้ตัว ทุกวันนี้ทุกคนเห็นยังว่าใครจังไร ใครคนดีเห็นกันหรือยังอะ คนดีไปกลางบนโรงพักด่าตำรวจเหรอวันนี้ผมได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกท่านสงสารผู้บังคับบัญชาลูกน้องของท่านมากๆเราคุยกันเยอะแต่เราไม่ขอออกมาพูด นะครับ และท่านก็เห็นคลิปหลักฐานทุกอย่างท่านถึงกับงงเลย ทุกท่าน วันนี้ ผมประกาศให้ทุกคนทราบว่าผมร้องเรียน โดยสุจริตไม่ได้กลั่นแกล้งใครทั้งนั้น แต่ถ้านางจะมาประกาศศึก ปลายปีนี้ทีมงานพยัคฆ์ภัยลงให้ลงบ้านมึงด้วยเดี๋ยวจะทำหนังสือร้องเรียนไปที่บ้านมึงที่มึงซุกหัวนอนทุกวันนี้มึงซื้อต่อใครมา ตรวจสอบให้หมดยึดให้หมด ไอ้พวกชอบซื้อที่ขายป่าสงวนชาวบ้านก็เหมือนกันชาวบ้านคนไหนซื้อที่ซื้อขายป่าสงวน โดนก็ต้องโดน ผมพูดถูกไหมครับทุกท่าน ปลายปีนี้พยัคฆภัยลงแน่นอนแปลงที่สอง ไหนๆลงมาแล้วเอาให้คุ้มมันเปลืองงบของเขา แล้วจะขึ้นไปร้องเรียนบ้านของมึงเนี่ยที่มึงซุกหัวนอนเนี่ยที่มึงเจาะบ่อบาดาลที่มึงกั้นรั้วเนี่ยนะ มึงรู้อยู่กับใจว่ามึงซื้อใครมา มึงกล้าเถียงกูเวลามึงไม่ซื้อ มึงกล้าเถียงกูแล้วว่าที่นั้นเป็นที่มรดกตากับยาย กล้าเถียงไหมครับ กล้าเถียงกูไหมครับ ที่ตรงนี้เป็นที่ของตายายตายายยกมรดกให้ สาบานกูไหม ขึ้นหาหลวงปู่บนถ้ำกูไหม ว่าที่แปลงนี้เป็นที่มรดกตายาย ที่ตายายอยู่ตรงไหนสวนยางนู่น ฮะ ไอ้ห้าแล้วก็ปากแข็งอย่างนี้แหละสุดท้ายเป็นไงครับสารภาพ ผิดไม่เคยแก้ไข คนจังไรไม่ชอบแก้ตัว ผมพูดถูกไหมครับ วันนี้ผมไม่โอเคกับสิ่งที่ชาวบ้าน โดน และผมไม่โอเคกับการที่มึงออกมาว่าผู้ใหญ่บ้านแบบนี้กูไม่โอเคมึงไม่เห็นหัวเขา เมื่อก่อนเขาปกป้องมึง แต่วันนี้มึงข้ามหัวเขามึงไม่เห็นหัวเขาและมึงยังมาดูเกียรติดูหมิ่นศักดิ์ศรีการเป็นผู้ใหญ่บ้านของเขาอีก ถูกต้องไหมครับ ผู้ใหญ่บ้านก็มีศักดิ์ศรี แล้ววันนี้ผมบอกทุกคนเลยว่าถ้าชาวบ้านคนไหนไปนะครับอำเภอนะครับพวกคุณตกหลุมพรางเขาแล้วนั่นคือการคุณไปมอบตัวแล้ว ถูกต้องไหมครับแล้วฝากถึงช่างศอกเราเจอกัน เราเจอกัน และมึงพึงสำเนียกตัวเองไว้ว่าการที่มึงโดนในครั้งนี้คืออีเจ้าแม่กาดำทำให้มึงโดนมึงพึงสำเนียกเอาไว้ มึงรู้อยู่แก่ใจว่ามึงขุดบ่อบาดาลตรงไหนมึงจะอุดบ่อมึงจะถมบ่อมึงจะอะไรก็ไม่ทัน เพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีของกรมทรัพย์บาดาลเขามีเทคโนโลยีในการขุดเจาะเขาสามารถตรวจสอบโดยดาวเทียมว่าตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอะไรเขาสามารถตรวจสอบได้หมดมึงจะกบหลุมหรือมึงจะทำอะไร มึงก็ไม่รอด นะครับฝากไปด้วยนะครับช่างศอก มึงฟังเอาไว้นะครับวันนี้ที่มึงจะโดนเพราะอีดำอีเจ้าแม่กาดำในฐานเรื่องนี้มึงจำคำกูไว้ คอกแพะตรงไหนพิกัดตรงไหนกูมีหมด ไอ้พวกที่ชอบอวดรวยเนี่ยนะครับ เอาให้หมด นะ แล้วกูลั่นแล้วมึงดูปากกูว่าพวกกูไอ้แค่ไอ้โค้งลั่นแล้วไม่มีครับที่ไอ้แค่โค้งจะไม่ทำ จำเอาไว้จะช้าจะเร็วแค่นั้นเองจังหวะจะโคนช่วงไหนที่เราว่างช่วงไหนที่เราทำอะไร รอติดตามชม
อย่าเพิ่งไปเสี่ยง
ไหนที่เราทำอะไร รอติดตามชม ฝากไปถึงป้ายานด้วยนะครับอีดอกยานนะครับมึงไปถามลูกมึงด้วยที่ซุกหัวนอนทุกวันนี้ไปซื้อต่อใครมาไลน์ไปถามหน่อย มึงไลน์ไปถามลูกมึงหน่อย บ้านที่เนี่ยที่อยู่ทุกวันเนี่ย ไปซื้อต่อใครมาหนูไปซื้อต่อใครมาลูกอ๋อไม่มีค่ะไอ้อ้วนมันก็บ้าน้ำลายค่ะไอ้หมูก็บ้าน้ำลายมึงไปหาคำตอบนี้ให้กูด้วย นะ ฝากไว้ให้มึงคิดพิจารณา นี่เองครับเริ่มแล้วนะครับกระบวนการเริ่มแล้วนะครับ อีเจ้าแม่ดำเริ่มให้อียานนะครับร้องเรียนบ่อบาดาลพ่อแม่ตัวเองนะครับระยำไหมครับ ระยำไหมครับ คนดีๆที่ไหนทำครับทุกท่านผมถามทุกคนหน่อยว่า เริ่มแล้วนี่ครับนี่เริ่มเหมือนแปลงที่สองเลยทำไมมันถึงพูดว่าวันนี้มันพูดว่า ชาวบ้านฟังฉัน เห็นสวนยางเป็นตัวอย่างไหม มันสื่ออะไรในครับนี่เริ่มแผนการเล่นบ่อบาดาลไอ้แป้งไอ้ไหลแล้ว เห็นไหมครับคนเหี้ยอะไรครับร้องเรียนพ่อแม่ตัวเองจะเอาพ่อแม่ตัวเองติดคุก มีที่ไหนครับผมถามทุกคนหน่อย มีลูกที่ไหนทำแบบนี้ครับจะร้องเรียนให้พ่อแม่เองติดคุกมีไหมครับ มันเลวพอๆกันไอ้ช่างศอกก็เหมือนกันจะเอายาตัวเองจะเอาแม่ตัวเองติดคุก ส่งหลักฐานให้คนฝรั่งเศสเล่นสุดท้ายไงแม่ตัวเองแม่ติดคุก มันถึงอยู่ด้วยกันได้อ๋อมันกะให้พ่อแม่ติดคุกแล้วมันจะฮุบสมบัติหรือว่ายังไงครับ FC กันในฐานเรื่องนี้ ผมงงครับแม่กดไลค์ผมด้วยครับคนดู800นะครับ แล้วฟังผมให้ดีๆนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่อำเภอ มันแน่นอน ถึงการที่กูจะร้องเรียนในครั้งนี้ถึงกูจะไม่มีเงินถึงกูจะต้องขายทองเพื่อหาเงินค่าน้ำมันกูก็จะเดินหน้าให้สุด กับพวกมึงเนี่ย แม่งผิดแล้วยังไม่มีความสำนึกผิดแล้วยังไม่มีความสำเนียกตัวเองอีเวน อีชาติหมา ผืนแผ่นดินไทยมีกฎหมายอยู่มึงพวกมึงทำทุกอย่างอยู่เหนือกฎหมายหมด โคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงเป็นผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตเหรอกูถามพวกมึงหน่อย ฮะมึงคิดว่ามึงทำอะไรก็ได้เหรอมึงรู้จักตำรวจผู้ใหญ่เนี่ยมึงคิดว่ามึงทำอะไรก็ได้เหรอ ในทางเรื่องนี้ผมถามหน่อยครับ ฮะผมถามหน่อย มึงจะขุดเจาะบ่อบาดาลก็ได้มึงจะซื้อที่ป่าสงวนได้มึงจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ ฮะ และกูจะดูที่ว่าครั้งนี้ผู้ใหญ่คนไหนจะมาช่วยมันครับ